โยนไป
2 3 4
หมดแล้วมีแค่4แผ่นแล้ววันเนี้ย เอามาเร็ว
ทำไมถึงฉันอยากเขียนแค่อย่างนี้อ่ะ
ไม่พูดมากเอามาเขียนเขียนเร็วๆไม่ต้องพูดเอามาเขียนเร็วๆไม่มีข้อต่อรองลูกเขียน
ฉันอยากเขียนต่อฉันอยากเขียน3อ่ะ
อันนี้จะเสร็จอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องนับไง อันนี้มันจะเสร็จอยู่แล้วก็ไม่ต้องนับแล้วลูกจะเสร็จอยู่แล้วเขียนให้เสร็จเร็ว
เป็น คัน ไม่ก็ไปลงไปก่อนสิ
เพนมันไม่ได้เขียนหนังสือสักทีนะลูก
คันข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ดู ข้างล่างครับข้างล่างข้างล่างดูสิ บน ตรงนี้ครับ แล้วก็เร็ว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 นะครับเร็วครับเร็วไปทางนี้ครับดูสิ เร็วอีกเร็วอีกเร็วอีก แล้วก็ ข้างบน เร็ว เอาเร็วตรงนี้ ก็เร็วอีก แล้วก็ขึ้นไปข้างบน เร็ว เร็วเร็วครับเร็วครับเร็วครับเร็ว ตรงนี้แหละครับ ตัวเมื่อกี้เมื่อกี้ครับเมื่อกี้ครับเมื่อกี้ นี่แหละครับ ตรงนี้เลย ป้าเก่งเลยเมื่อกี้ป้าไม่เก่งอ่ะ อุ้ยเห็นเหลี่ยม
ตัวอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย น้ำตาลอุเทน
ครับ
เกาหน่อย
พอแล้วลูกไปเขียนหนังสือได้แล้ว
ครับไม่คันนะ
ไม่เอาแล้วเขียนหนังสือเร็วเขียนหนังสือ มัวแต่คันลูก
คันตุ่มแดงไปหมดเลย
ครับเขียนหนังสือกันลูก
ป้าคันป้าครับคันน่ะ เกาให้หน่อยครับ
เขียนหนังสือให้เสร็จก่อนลูกเขียนหนังสือให้เสร็จก่อน
คันอีก เขียนหน้านี้แล้วจะเกาให้เหรอ
ครับ
เขียนหน้านี้เสร็จแล้วก็พอแล้วก็เกาให้เลยเหรอ
ครับ
พี่ลีมา อุ้ย
ตั้งใจหน่อยลูกเอาให้มันตรงเส้นหน่อย
ทำไมเหมือนหน้าหนูอ่ะ
คล้ายๆกันลูกอ่ะต่อไปตัวนี้ ลอลิงตัวนี้ลอลิงลูก
รอเองอยากเห็นแต่
ไม่เอาเขียนจากตรงนี้ไปลูก
ทำไมอ่ะอยากเห็นแล้วนี้
เพราะว่าเอาเขียนตรงนี้ก็ได้ครับ
ลูกเขียนไปแล้ว
ครับอ่ะ บรรทัดสุดท้ายเร็ว
ก็
บรรทัดสุดท้าย
บรรทัดสุดท้ายและป้าจะเกาให้เหรอ
ครับ หมุนผิดหมุนผิด อันนี้ให้ต่อกันขึ้นไปเลยลูกไม่ต้องหยุดอันนี้นะ ต่อกันขึ้นไปเลยอันนี้เป็นรอจุฬาลูก <laughs> ไม่ใช่หันอากาศลูกมันเป็นรอจุฬามันต้องต่อกันขึ้นไปเลยลูกวันหลังให้เขียนต่อขึ้นไปอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะลูก อ่ะต่อไปเพ้นท์ครับ
เกาให้หน่อย
ตรงไหนตรงนี้อ่ะ
เกาให้เพ้นเหมือนที่เขียนนะ
ครับอ่ะเพ้นท์เขียนไปบ้าจะเกาให้อ่ะ
ครับเขียนข้างล่างสิข้างล่างสิ
ตรงไหนตรงนี้
ข้างบน เลี้ยวไปทางนี้ทางนี้อีกทางนี้อีกทางนี้อีก ทางนี้อีก ตรงนี้แหละครับ
อ่ะเขียนเนาะ
หายไปไหนหมด เมื่อกี้หายไปไหนหมดอ่ะ
นี่ไงตัวจางๆนี่ไงฝึก
แต่ทำไมเพชรมองไม่เห็นนะ
อ่ะก็ฝึกลูกฝึกไม่ต้องใช้พึ่งตัวหนังสือมากเพ้นก็จำได้เออก็ลงมาเพ้นจำได้หมดแล้วเออ
ตาเกาให้หน่อยครับข้างล่างข้างล่าง
โอเค
ข้างล่างตรงแขนเนี่ย แล้วก็
นี่
บอกให้มา ตรงนี้ไง
ไหน ตรงนี้ใช่ไหม เห็นแล้วไปเห็นตุ่มแล้วเอาไปเห็นตุ่มแล้วทำไป ไปเห็นตุ่มแล้ว
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
นี่ไงเห็นตุ่มแล้วอ่ะ
เอ้า ทำไมมีอีกตรงนี้ด้วยอ่ะ
หืม
ทำไมมีอีกตรงนี้ด้วย
ไม่มันเป็น <laughs> มันวางทับกันอยู่ลงมันลายจนขึ้นมาเลย
มันทับกันอยู่เหรอ
ครับมันทับกันอยู่
ไม่ปะ
นี่ไงก็ตุ่มอยู่นี่ไง
ไหนพี่ลองไปส่องกระจก
ไม่ต้องซองไม่ต้องซองนี่ไงถูกแล้ว เอาเขียน เอาตรงนี้มันไม่เสร็จเพ้นเลย
เอ้า
เพ้นยังเขียนไม่เสร็จเลย
โอ้ โอ้ถ้าเขียนนี่สิจะให้เขียนจากอันนี้ก่อนเชียว
ครับเขียนให้เสร็จก่อนลูก ต่อไปตัวหนูลูก
มองไม่เห็นนะ
เพ้นก็จำได้ลูกไม่ต้องไปดูเส้นว่า จำรูปแบบการเขียนไหมเห็นไหมเพ้นจำได้หมดแล้ว เพ้นจำได้หมดแล้วอ่ะต่อไป
เขียนจากอันนี้ก่อน
ได้ได้ได้เลย เห็นไหมเพ้นจำได้หมดแล้ว
ทำไม
ครับถูกครับ ต่อไปตัว
ถ้าเป็นวงกลมอย่างนี้อย่างนี้ล่ะ
ถูกแล้วครับ
ถ้าเป็นวงกลมอย่างนี้ล่ะ ถ้าเป็นวงกลมอย่างข้างล่างอย่างนี้ล่ะ
อันนี้เป็นตัวผอพึ่งลูกอันนี้เป็นตัวพอพาน
ไม่อย่างนี้
ครับอย่างนี้จะเป็นตัวพอพึ่งครับอย่างนี้จะเป็นตัวผอพึ่งลูก
อย่างนี้ ไม่เขียนไปด้วยกันเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นลูกเอา
ไม่เขียนไปด้วยกันเลย
มันไม่ใช่คำว่าเพ้นลูกมันก็จะไม่ได้อ่านว่าเป็นเพ้นนะครับมันก็จะไม่ใช่ตัวเพ้นลูก เร็วเขียนต่อเร็ว ไม่โทรลูก
ขอนหู เห็นถุงแดงยัง เห็นถุงแดงยัง เห็นปลาลง
เห็นแล้วเห็นแล้วเกาให้อยู่ไปแต่เขียนหนังสือ อย่าเอาแต่เล่นลูกเขียนหนังสือ
ปลาเกาให้หน่อย
ครับ
ข้างบนครับข้างบน ก็เป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลยครับ ก็ข้างบนอีก เลี้ยวทางนี้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ทางนี้ตรงนี้เดี๋ยวดูสิ ทางนี้อีกทางนี้อีกทางนี้อีกอีกข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังครับข้างหลังครับข้างหลังอีก
ไม่เอาคาราไมมาถ่ายเลย
ข้าง
อย่างนี้ไหม
ข้างหลัง
โอ้ย นะ ให้
กระไม้มันทำให้คันเร็ว
ไม่มันทำให้เย็นหรอก
ทำก็จะให้คำเร็วๆอ่ะ เขาทำให้คันเร็วๆ
เปื้อนเสื้อเลย
เดี๋ยวเขาใจ
ถอดเสื้อถอดเสื้อเลยมันเปื้อนเสื้อถอดเสื้อดิ ถอดยกแขนขึ้น ยกแขนขึ้น
อุ้ย
โอ้ยอยามันเปื้อนมือ อย่าเล่นอย่าเล่นอ่ะ เอา
เหม็นน่ะ
หอมดี โอเค
มาโดนแขนเพน
มาเช็ดให้ เย็นไหมเดี๋ยวพัดลมมาเปิดให้ยิ่งเย็นให้ก็ดูนะ